นะครับ อาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจา จามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจา เอาสายไหมครับ โอ้โห
และคำจำกัดความของปรัสนีข้อนี้ก็คือ จ๊ะทิงจา ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข3ครับ เอาล่ะนี่ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่รู้จักตัวการ์ตูนนี้กันเป็นอย่างดีคุณออฟคุณลูกพีชครับ
โอ้โห
เราคุ้นเคยอยู่แล้วคิดว่าตัวการ์ตูนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
18ดีกว่า
เท่าไหร่นะ
18ค่ะ
18 ปีคำตอบแรกของคุณครับ
ตายแล้ว
เผลอๆจะเป็นประมาณนั้นเลยอ่ะ
เป็นไปได้น่าจะประมาณนิดประถมอ่ะ
แอร์ก่อนได้ไหมพี่เอคะ
ใช่
ได้เลยครับ
มีช่วงเวลาที่พอจะจำได้รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะแอร์แต่สำหรับแอร์นะแอร์รู้สึกว่าแอร์อยู่มหาวิทยาลัยแล้วอ่ะ แอร์คิดว่าประมาณ 13
อ้าว มหาลัย
จำผิดหรือเปล่า
อ่ะแม่ก็ตอบของแม่สิ
13ไม่หรอ
แอร์คิดว่า13อ่ะ
งั้นขอทาย
ครับคุณเอกกี้
จากที่แบบ
ใช่เหรอแม่
22แล้วกัน
22 ปี
ลิดว่าลิดไปทางพี่แอร์ประมาณ15อย่างเงี้ยครับ
หมอฤทธิ์บอก15เอาละมาทวนกันนิดนึงนะครับหมอฤทธิ์บอก15แอร์บอก
3
13คุณเอกกี้บอก22 ปีคุณออฟคุณลูกพีชตอบครั้งแรกที่18 ปีคุณมี4ตัวช่วยเหลืออยู่ครับคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีข้อที่3ไหมครับ
ความทรงจำก็ได้ค่ะ
ความทรงจำต้องให้น้องจ้าเล่าความทรงจำของน้องจ้าให้เราฟังหน่อยครับ
ความทรงจำของพี่จ้าที่อยากจะบอกก็คือว่าพี่จ้าสิ้นสุดการออกอากาศการ์ตูนไทยเรื่องจ๊ะทิงจาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551
เอาละ 2551 คือสิ้นสุดการออกอากาศนะครับในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับจ๊ะทิงจาทางช่อง 7 HD 15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ 18 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ เอาโอ้โหคราวนี้กดเร็วเลย กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก 18 ปีเป็น
13แล้วกันค่ะ
13 ปี ตอบมาแล้วแบบนี้มาลุ้นกันเลยดีกว่าตอบถูกเป๊ะๆถ้า 13 ปีรับโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ 7,000 บาทสำหรับปรัสนีข้อที่ 3 นะครับปรัสนีหมายเลข 3 ครับน้องจ้าอายุ 13 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ผมชื่อจ้ามาจ๊ะทิงจาครับผม
จ้ามาจ๊ะทิงจาเอาล่ะน้องจ้า
ครับ
อายุเท่าไหร่
พี่จ้าอายุ18 ปีแล้วครับ
ถูกแล้ว ถูกไปแล้วจริงๆนับด้วยวัยตัวเองด้วยนะ
เอา น้องจ้าอย่าหัวล้อสินี่คุณออฟกับคุณลูกพีเขานี่ หนักใจเลยอะไรเนี่ยตอบครั้งแรกถูกแล้ว18 ปี
ใช่ครับ
แล้วมาเปลี่ยนแสดงว่าเราหน้าเด็กอะสิ
ใช่แล้วครับพี่จ้าหน้าแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยล่ะครับ
อ่ะมาถามหน่อยสิน้องจ้าปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อไหร่นะ
พี่จ้าปรากฏตัวครั้งแรกเลยเนี่ยที่ช่องเจ็ดสีนี่แหละครับปี 2545
โอ้
โอ้เพราะว่าพี่จ้าเป็นตัวการ์ตูนที่เกิดจากตัวละครสุดสาครครับผมจากวรรณคดีพระอภัยมณี
โอ้
ตอนสุดสาครผจญภัยกับพระท่านตาฤาษีม้านิลมังกร
อ๋อ
ฮ่า
แล้วทำไมถึงชื่อจ้า ทำไม มีสาเหตุไหมแล้วทำไมต้องจ้าจ๊ะทิงจาด้วย
อ๋อ เพราะว่าพี่จ้ามีเพลงจ้ามันจะทิ้งจานเนื่องจากคุณตาหรั่งหรือว่าคุณไพรัตน์สังวริบุตรนั่นแหละครับเป็นผู้สร้างการ์ตูนเพลงให้กับน้องๆทุกคน มีการแต่งเพลงร่วมกับคุณสมศักดิ์ใจกว้างหรือว่าคุณพ่อของพี่เอชยามิตรชัยนั่นเอง
อ๋อ
แล้วคุณพ่อของพี่เอเขาบอกว่าเขาฝันว่ามีพ่อแก่มาเข้าฝันว่าให้การ์ตูนร้องเพลงคำว่าจ้ามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจาแบบนี้แล้วคุณตาหลังก็เลยบอกโอ้โหใช่เลยคำนี้ก็เลยเป็นที่มาของเพลงจ้ามาจ้าทิงจาและพี่จ้าจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
โอ้โห ที่มาที่ไปนี่เกิดจากความฝันของคุณพ่อคุณเอชยามิตรชัยด้วย
ใช่เลยครับผม
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าพอปรากฏตัวน้องจ้าแบบครั้งแรกปุ๊บทุกคนเห็นปุ๊บเป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
โอ้บอกเลยว่าปังสุดๆเลยล่ะครับแม่ มีคอนเสิร์ตครั้งแรกนี่ที่
ไม่ใช่
Impact เมืองทองธานีนี่หูคนดูเป็นร้อยๆ คุณพ่อคุณแม่เยอะและตอนนี้นี่พี่จ้าเนี่ยมีอัลบั้มเพลงมาแล้ว9อัลบั้มเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ศิลปินก็บางทียังไม่มีอัลบั้มเยอะเท่าน้องจ้าเลยนะ
โอ้ยพูดแล้วจะหาว่าพี่จ้าคุย126เพลงครับผม
เหรออ่ะเดี๋ยวเทียบนิดนึงคุณเอกกี้มีกี่อัลบั้มนะครับ
2 อัลบั้มจ้ะ
นี่เขามีเท่าไหร่นะ
9
9อัลบั้มครับ
โอ้โห
สู้ไม่ได้
พูดแล้ว สะเทือนใจเลย
หมอฤทธิ์สู้ไป
<coughs> สอง
นี่แสดงว่าความฮอตของน้องจ้านี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แล้วสิ่งที่จดจำได้สำหรับหลายๆคนเลยแม้กระทั่งแบบเด็กๆผู้ใหญ่ก็ตามนั่นคือท่าเต้นใช่ไหม
ใช่แล้วครับท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่จ้าเลยล่ะครับ
อันไหนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมน้องจ้า
ได้เลยนะครับท่าง่ายมากแบบนี้นะครับอ่ะจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าแล้วมาจ้าทิงจ้า
อ๋อ
เฮ้ยจ้าเต้นแบบนี้แล้วอ่ะพี่จ้าอยากเห็นพี่สายสืบมาเต้นแบบพี่จ้าบ้างอ่ะ ได้หรือเปล่า
เอามาเต้นมาเต้นมาเต้นไหน
ตรงไหนตรงไหน
มาเต้นบนนี้ดีกว่ามาเต้นบนนี้อ่ะข้างล่างดีกว่างั้นโทษทีมา
ได้เลยครับโอ้ยใกล้ชิดพี่จ้าตื่นเต้นเดี๋ยวขอลงดีๆก่อนเลย
ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว พอดีดี
อายุ 18 ทำไมเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
มาเชิญเลยครับเชิญเลยครับมา
จ้านำทีม
นำหน่อยนำหน่อยเดี๋ยวพวกเราเต้นตาม
ดูนะครับง่ายๆนะครับไปซ้ายก่อนอ่ะจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าแล้วมาจ้าทิงจ้า
แค่นี้
เอาเพลงด้วยไหมคะพี่เอ
ต้องมีเพลงไหม
โอเคโอเคอ๋อขอเป็นพี่ออฟมาเต้นด้วยไหมครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาเพลงมาเลย
พร้อมนะคะ มาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า พร้อมนะคะ มาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า เอาสายดิครับ โอ้โห
อ๋อ
ใช้ได้เลยครับ
เอาล่ะโอ้โหนี่ก็คือเรียกว่าตัวการ์ตูนที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนเลยนะครับโอ้โหแล้วอยู่กับเรามา18ปีแล้วนะครับโอ้โหเอาล่ะ ปัจจุบันเรายังมีงานโชว์อยู่ไหมน้องจ้าเรามี
ตอนนี้นะครับก็จะมีผลงานอยู่ทาง YouTube นะครับก็สามารถ search ดูได้เลยนะครับมีอัลบั้มเพลงของพี่จ้าทุกอัลบั้มอยู่ใน YouTube เลยด้วยครับ
แล้วได้ข่าวว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
โอ้โหไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนพี่จ้ามาเพื่อนรุ่นเดียวกันมาด้วย
อ๋อเหรอแล้วอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหน
มีโชว์ครับผม
อ๋อเหรอเอาอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูโชว์นี้กันเลยครับ
ครับ มาสนุกกับพี่จ้ากันนะครับ ใครร้องได้ร้องใครเต้นได้เต้นได้เลย
กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ดุกกระดิกอยู่ในกระปุก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก
เป็นเด็กต้องรู้จักอดออมกันนะครับ
มีสลึงถึงบรรจบให้ครบ100มีน้อยหยอดน้อยมีเยอะเราหยอดเยอะ ใครไม่หยอด ก็ช่างเขาเถอะ หยอดไว้เยอะๆเชื่อจ้าเถอะวันหน้าสบายกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก กระปุกออมสินรูปแมวรูปหมูของฉัน หยอดไว้ทุกวันตังเหลือค่าขนม ไม่ฟุ่มเฟือยประหยัดไว้ทุกคน ไม่มีค่าสนค่ะทุกคนรู้จักอดออมรวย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 อยากจะรวยต้องหยอดทุกวันเรามาสัญญากันว่าจะหยอดหยอดหยอด
อ้าวเก่งมากเลยน้องๆ
กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก จ้ามาจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าช่วยกันประหยัด เห็นไหมในทีวีให้ช่วยปิดแอร์ปิดไฟ คนละมือละไม้ ช่วยชาติไทยประหยัด เราเดินตามผู้ใหญ่เขาว่ามา ไม่กัด ต้องช่วยกันประหยัดน้ำมันมันแพงแพงแพงกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก เห็นไหมในทีวีให้ช่วยปิดแอร์ปิดไฟ คนละมือละไม้ ช่วยชาติไทยประหยัด เราเดินตามผู้ใหญ่เขาว่ามา ไม่กัด ต้องช่วยกันประหยัดน้ำมันมันแพงแพงแพงกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กหยอดกระปุกกระดุกกระดิก กิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กกระดุกกระดิกอยู่ในกระปุก
อ้าวขอเสียงหน่อยครับ สุดยอดเลย
โอ้โห นี่แบบไม่ได้มาคนเดียวจริงๆน้องจ้าพาเพื่อนๆมาอีกตั้ง8คนแน่
ใช่แล้วนี่คือเพื่อนของพี่จ้าเองล่ะครับ
โอ้โหเต้นเก่งทุกคนเลยอ่ะขอแนะนำตัวทีละคนได้ไหมครับ
ชื่อน้องณดีค่ะ
น้องนาดีนะครับ
ชื่อน้องอิงค่ะ
น้องอิงครับ
ชื่อน้องโฟกัสค่ะ
น้องโฟกัส
ชื่อน้องโฟกัสโฟกัสค่ะ
ทำไมอะทำไมชื่อเหมือนกันอะ ชื่อซ้ำกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราเป็นโฟกัสอะ
พ่อแม่น่าจะใจตรงกันค่ะ
อ๋อ พ่อแม่น่าจะใจตรงกันเลยมาเต้นข้างๆกันด้วยเอาล่ะน่ารักมากมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวาน
ชื่อปันปันค่ะ
น้องปันปัน
ชื่อออมค่ะ
และคนสุดท้าย
ชื่อมีสุขค่ะ
นี่
ว้า
โอ้โหเก่งทุกคนเลยเสียงดังฟังชัดโตขึ้นนี่สงสัยต้องแบบ
ว
มาเป็นพิธีกรแล้วนะพูดจาฉาดฉานกันทุกคนเลยเอาล่ะน้องจ้าแล้วโชว์นี้ไปโชว์ที่ไหนได้บ้างเนี่ยมีแบบ
ใช่ครับ โชว์นี้นะครับจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเพลงที่พี่จ้าได้รับรางวัลการแต่งคำร้องและทำนองจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับ
โอ้โห
สามารถไปโชว์ได้ทุกที่เลยถ้ามีใครจ้างเราไปโชว์
เอาล่ะถ้าใครสนใจจะจ้างเนี่ยทีมแบบอย่างนี้อะไรไปโชว์น้องจ้าติดต่อได้ที่ไหน
ได้เลยครับสามารถติดต่อไปได้ที่บริษัทจ้าทิงจาโทรที่เบอร์ 025983333
โอ้โหเอาล่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยแล้ววันนี้ขอบคุณน้องจ้าและทีมทุกคนด้วยนะครับ8คนเลยขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณครับ
บ
สวัสดีครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี